ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงนะคะสำหรับคู่รักมาราธอน แดน วรเวชกับแพทตี้ อังศุมาลิน จูงมือกันเข้าประตูวิวาห์เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 13 ปีค่ะ โดยทั้งคู่เนี่ยถือฤกษ์ดีนะคะ ช่วงเช้าวันนี้ 2 พฤศจิกายน 2565 เข้าพิธีวิวาห์อย่างเรียบง่าย โดยเข้ารับน้ำพระพุทธมนต์ณวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม โดยบรรยากาศภายในงานนะคะมีเพียงครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมาแสดงความยินดี รวมถึงเพื่อนพ้องคนสนิทนะคะ คนนี้ขาดไม่ได้เลยนะพี่บีมกวีค่ะ ก็มาแสดงความยินดีด้วย แล้วก็เป็นสักขีพยานในงานวันนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทั้งคู่ยังได้มีการจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านสาวแพตตี้นะคะ ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความ รอยยิ้มแบบนี้แหละที่ทำให้หนูรัก สายตาแบบนี้แหละที่อบอุ่นเสมอขอบคุณนะคะ #แต่งค่ะ มาดูฝ่ายชายกันบ้างนะคะ คุณแดนค่ะก็โพสต์ภาพพอข้อความสุดหวานเลยนะคะ บอกว่าคุณพระช่วยเจ้าสาวผมสวยที่สุดเลย #แต่งครับ ย้อนไปนะคะเส้นทางรักของทั้งคู่ค่ะ ก็เมื่อปี 2552 นะคะคุณแดนกับคุณแพตตี้เนี่ยได้เจอกันครั้งแรกในซีรีส์เรื่องสายลับเดอะซีรีส์ซึ่งเป็นผลงานแรกนะคะที่ทั้งคู่เนี่ยได้แสดงด้วยกัน พี่แดนเนี่ยเคยเปิดใจนะคะบอกว่าครั้งแรกที่เจอแพตตี้เนี่ยก็คือตกหลุมรักในความน่ารักของผู้หญิงคนนี้ หลังจากนั้นนะคะพี่แดนก็พยายามหาเบอร์น้องๆนะคะหาเบอร์น้องจากพี่ๆช่างแต่งหน้าแล้วก็โทรไปเลย เป็นการรุกจีบทันทีค่ะใช้เวลาสักพักใหญ่เลยนะคะกว่าทั้งคู่จะเปลี่ยนจากคู่พระนางในละครเป็นคู่รักกันในชีวิตจริง ปี 2562 นะคะ คุณแดนเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจากที่มีโอกาสได้ถ่ายแบบเป็นชุดแต่งงานคู่กับแพตตี้เป็นครั้งแรก บอกไว้เลยว่าวางไว้ไม่น่าจะเกิน 3 ปีสำหรับเรื่องงานแต่ง หลังจากนั้นนะคะทั้งคู่เนี่ยก็ถูกผลัดกันถามมาตลอดนะคะว่าเมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่จะแต่งจนกระทั่งปี 2564 ค่ะ มีข่าวที่ทำเอาหลายคนหวาดหวั่นเลยนะคะ เพราะว่าลือกันแรงมากเลยว่าคุณแดนกับคุณแพตตี้เนี่ยเลิกกันแล้ว เพราะว่าไร้รูปคู่มานานหลายเดือน จนล่าสุดนะคะสาวแพตตี้ออกมาเคลียร์ด้วยตัวเองว่าไม่จริง ส่วนเรื่องแต่งงานก็ยังไม่ถึงเวลา ต่อมานะคะในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ทั้งคู่ออกงานอีเวนต์นะคะเปิดตัวภาพยนตร์ที่หวนกลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้ง ยอมรับเลยว่ามีการคุยกันเรื่องแต่งงานแล้ว แต่เรื่องเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเนี่ยอยากให้รอลุ้นจนกระทั่งช่วงเย็นของวันที่ 13 กันยายนนะคะ ทั้งคู่ออกมาประกาศข่าวดี ว่าพี่แดนเนี่ยขอแพตตี้แต่งงานก็เรียกได้ว่าสมการรอคอยของแฟนๆเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ